สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวพิศพิไลค่ะ เมนูที่จะทำวันนี้นะคะ เป็นเมนูทอดมัน วันนี้เราจะทำทอดมันหัวปลีนะคะ ส่วนผสมหลักๆก็จะเป็นหัวปลีค่ะ แบบนี้หนึ่งหัว นะคะ ต่อมาก็จะมีหมูสับค่ะ แบบนี้นะคะ ใช้เป็นส่วนสะโพกนะคะ หรือว่าส่วนที่มันติดมันนิดนึงก็ได้ค่ะ มันจะได้แบบอร่อยนิดนึงนะคะ จะได้ไม่แข็งจนเกินไปเอ่อเกินไป ต่อมาค่ะ เป็นพริกแกงค่ะ ใช้เป็นพริกแกงเผ็ดนะคะ เป็นส่วนที่เราตำเองค่ะ เพื่อนๆสามารถไปดูสูตรการตำพริก การตำพริกแกงได้จากคลิปที่แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ แป้งสาลีค่ะ ผงปรุงรสนะคะ เล็กน้อย น้ำตาลทรายนิดนึงค่ะ อันนี้ใช้แค่นิดหน่อยค่ะ แต่ว่าใส่ถ้วยมาเฉยๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นหัวกะทินะคะ แช่เย็นนะคะหนึ่งประมาณหนึ่งครึ่งถ้วย ไข่ไก่หนึ่งฟอง แป้งทอดกรอบค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามชอบได้เลย ส่วนพวกเครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลานะคะ น้ำมันหอย ซอสปรุงรส แล้วก็น้ำมันพืชสำหรับทอดนะคะ แล้วก็มีน้ำที่สำหรับเอาไว้เวลาเราหั่นหัวปลีเนี่ยมันมันจะดำนะคะ เราต้องใช้น้ำมะนาวเนี่ยในการล้างหัวปลีค่ะ เพื่อที่จะให้หัวปลีเนี่ยไม่ดำค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เมื่อกี้อันนี้เป็นน้ำมะนาวนะ เราจะเอามะนาวเขาเรียกว่าซอยซอยอีกนิดนึงค่ะ แช่เพิ่ม ใส่ไปในน้ำแบบนี้เลยนะคะ นี่เก็บไว้ก่อน หัวปลีนะคะ เราก็จะตัด ตัดประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นกาบข้างนอกเนี่ยค่ะ ออกให้หมดเลย เราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นสีขาวๆนะคะนี่ ใช้แค่นี้ อันนี้ก็ทิ้งนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งเลยค่ะ โอเค ผ่าได้ตรงมาก ปึ๊บ แล้วก็เอาส่วนที่เป็นแกนออกนะคะ แบบนี้ ระวังมีดนะคะ แล้วก็เอามาล้างๆน้ำมะนาวนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะดำ นี่ค่ะ ก็ เอามะนาวถูๆแบบนี้ได้เลย นี่ก็เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมันจะดำถูก่อน มันจะมียางแล้วก็มันจะดำง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องรีบล้างนิดนึงค่ะ โอ้ย กระเด็นกระดอน จะทำให้ดูอันนี้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราจะเอานมหัวปลีออกนะคะ ไอ้ส่วนที่เป็นแบบนี้ค่ะ เขาเรียกว่านมมัน ก็กดออก ส่วนนี้ค่ะ เอาออกให้หมดเลย ถ้าไม่ถนัดก็ทำ ทำทีละชิ้นก็ได้นะคะ เอาที่ถนัด เราจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นกาบนะคะ ส่วนที่เป็นนมแบบนี้เราจะเอาออกหมดเลยนะคะ แช่น้ำไว้ก็ได้ค่ะ จะได้ไม่ดำ เขาเรียกว่านมกล้วย แบบนี้ เวลาที่ อ่า ที่เขาเอาไว้เนาะ มันก็จะเป็น เขาเรียกที่มันออกเป็นลูก ลูกของกล้วย อ่า ผล ผลของกล้วยเนี่ยค่ะ อันนี้ดอกๆมันนี่แหละ อันนี้แช่ไปก่อน นี่ค่ะ เราจะใช้เฉพาะส่วนอ่อนๆนะคะ แบบนี้ อันนี้ใช้ได้ก็เก็บไว้ก่อน หัวปลีสดมากเลยค่ะ มันกรอบ มันก็เลยจะแบบขาดง่าย นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอา อ่า เราจะแกะจนหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตอนซอยอีกทีหนึ่งนะคะ เอาส่วนที่เป็นอันนี้ออกให้หมดเลย หลังจากที่เราเอานมกล้วยนะคะ ออกหมดแล้วนะคะ แล้วก็แช่น้ำมะนาวเนาะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเราก็จะมาซอยนะคะ แล้วก็สับหยาบ นะคะ เดี๋ยวทำทีละสเต็ป อ่ะ แบบนี้ค่ะ ซอยเล็กๆนะคะ กล้วยมันก็จะเป็นยางๆนิดนึงนะคะ นี่ ก็ค่อยๆซอยไป พอ พอซอยเสร็จเราก็จะสับหยาบๆนะคะ เพื่อที่จะเอาไปคลุกเป็นทอดมันค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวทำค่อยๆทำให้ดู จากนั้นก็สับหยาบๆค่ะ ประมาณนี้ก็ได้ คือให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เวลาเราไปนวดไปเคล้ากับแป้งอะไรเงี้ยค่ะ มันจะได้เข้ากัน ก็สับ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พักไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะทำจนหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่เราสับ หยวกกล้วยนะคะ เป็นไม่ใช่หยวกกล้วยเขาเรียกว่าอะไรนะ หัวปลี เป็นแบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ มันก็จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ แต่ว่าขนาดเราล้างน้ำมะนาวแล้วนะคะ แป๊บเดียวเขาก็จะสีดำเริ่มเป็นสีม่วงๆค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปทอดอยู่แล้วเนาะ เริ่มจากใส่หมูสับลงไป แพ็คนี้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัม เราใช้ประมาณครึ่งแพ็คนะคะ ครึ่งหนึ่งพอแค่นี้ จากนั้นก็เติม พริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้เผ็ดได้ตามชอบนะคะ ของเราหมดเลย น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชาพอ นิดหน่อย ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ นี่ ตามด้วยผงปรุงรสค่ะนิดนึงนะคะ ครึ่งช้อนพอค่ะ อีกสักหน่อยหนึ่งแถม นี่ จากนั้นก็ใส่ อ่า นี่ค่ะ หัวกะทิค่ะ ที่เราแช่เย็นไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ เพิ่มความมัน ค่อยๆใส่ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวเราจะใส่แป้งแล้วก็ใส่ไปนวดไปนะคะ ขอช้อน แป้งค่ะ อันนี้เป็นแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่ประมาณสักสามช้อนได้ค่ะ สอง สักสามช้อนนะคะ เพื่อให้มันเกาะตัวกันเนาะ นี่ ตามด้วยแป้งทอดกรอบค่ะ เพื่อเราอยากให้มันกรอบด้วยค่ะ เราจะใส่แป้งทอดกรอบลงไปด้วย สักประมาณหนึ่งช้อน สองช้อน โอเค พูนๆเลยค่ะ จากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ประมาณหนึ่งช้อนนะคะ ไม่ถึงช้อนหรอก เรากะกะเอานะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยก็ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ ตามด้วยซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน จากนั้นก็จะลงมือนวดนะคะ ใส่ถุงมือเนาะ เพื่อ จริงๆไม่ได้รักษานะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะแสบมือ เพราะว่ามีพริกด้วย แล้วก็ใส่ถุงมือค่ะ หาถุงมือเป็นตัวช่วย แล้วก็นวดให้เขาเข้ากันค่ะ ค่อยๆนวดไป คือมีทั้งหมูทั้งไข่แล้วก็แป้งอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวประสานทอดมัน คนไปก็เติมน้ำกะทิลงไป หมดเลยแล้วกันค่ะ นิดหน่อย ถ้ามันยังแห้งไปหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มันนวดไม่พอเงี้ยค่ะ สามารถเติมน้ำเย็นได้นะคะ น้ำเย็นจัดๆเลยนะคะ มันจะทำให้เข้ากันง่ายขึ้น แล้วก็เวลาทอดมันก็จะกรอบค่ะ นี่ก็นวดไปเลยค่ะ หอมพริกแกงมากเลยค่ะตอนนี้ โอเค นวดเพลินถุงมือยืดปึ๊บ เนี่ยค่ะ นวดจนเข้ากันดีแบบนี้เลยนะคะ เข้า เข้าอีกหน่อยนึง คือหัวปลีเมื่อกี้มันจะเยอะมากเลยเนาะ แต่พอเรานวดปุ๊บมันก็จะยุบตัวลงค่ะ โอเคค่ะ นวดประมาณนี้ค่ะ ให้มันเข้ากันประมาณนี้ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวทอดกันนะคะ ตั้งกระทะพอน้ำมันร้อนนะคะ แล้วก็ใส่ทอดมันเป็นคำๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงไปทอดแบบนี้เลยค่ะ ชิ้นเล็กใหญ่ได้ตามต้องการเลยนะคะ ทอดเป็นก้อนๆ อารมณ์ประมาณทอดมันปลากาเลยค่ะ แต่ว่านี่เป็นหัวปลีค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ไม่ต้องเอ่อ ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ แล้วก็ค่อยๆทอดไป สักก้อนนะคะ ก็ค่อยๆทอดแล้วก็กลับไประวัง เอาให้เหลืองกรอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะ สีสวย ก็ค่อยๆทอดจนมันสุกเหลืองดีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันได้ค่ะ ทอดให้เหลืองกรอบนะคะ ประมาณนี้ นี่เดี๋ยวเราจะตักขึ้นแล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ ชิ้นนี้ได้ละ ปึ๊บ ทอดให้มันสีเหลืองประมาณนี้นะคะ แล้วก็พักไว้หากระดาษซับมันมารองก็ได้ค่ะ หรือว่าเป็นทิชชู่แผ่นใหญ่ก็ได้นะคะ แบบนี้ โอเค นี่ค่ะ พักไว้ให้เสด็จน้ำมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ทอดมันหัวปลีนะคะ นี่ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ทานคู่กับน้ำจิ้มอาจากก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นน้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ยังไงก็ลองทำทานดูนะคะ แล้วก็ฝากติดตาม subscribe ให้ด้วย แล้วก็มีตอนนี้มีแฟนเพจ แฟนเพจแล้วนะ ติดตามได้ที่แฟนแฟนเพจครัวพิศพิไลค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ